จึงจับปั๊มปล่อยร้อยวะมันดูรอดวะ มึงทำเพื่อตักแล้วตักเพื่อกูกูรักรวมจีกาดมันกี่กราดเลย มึงทำเพื่อกูทำตายเลย แล้วใช้ไปทำตายแล้วเป็นเงินตะกลุ่มตุบกับไม้ป้ายแล้วไม่ตายพ้นเลยกู มันไปเรือไปเตียนเกี้ยกัดหลากหลากหลากไปเนยหลากขึ้นบน หลากขึ้นบนเรือพาไปตึงขึ้นบ้านพาไปบ้านตึงปากแคว้นเขาว่าโตแคว้นเขาเออมันจะว่าโตกิ่งม่วงเราก็ราดเราก็ควันกิ่งม่วงตึงออกกัดแคว้น เด็กมาเลยเต็มมัด ไอ้จวนเจ้ากองกัดว่าเต็มเครื่องก็ได้วะ ใจก้อยใจเมีย หมดทีนี้เด็กมารุมเต็มว่าไรนั่นรวยไรวะก็แล่หน้ามันตูหน้าวะ แต่วัวมันแมงดาวะวัวมันวัวกุ้งวะ เจิดนั่นเนี่ย กูออนไลน์อ้ำพอดีนะ คนมาตึงแล่ตัวเดียวใจนั่งไว้กูเวอวะ ไอ้ร้อยนั่งมันลูกปัดนะเนี่ย มาตึงแล่แล่แล้วก็มาแล่เกยมันไหมอ่ะ แล่เปลืออยู่ไหนนู่น ตอนนู้นนี่กันแล่มันก็ควายอยู่ฮะแต่งอกดอกไม้ไอ้เรื่องห้างงเลย ตึงตัวนี้กูขึ้นไปตึงกูทำตายแควนอยู่กับกัด พระนูควายเมียนู่น เมียเต็มเครื่องอยู่พอดีเด็กมาคนแก่มาคน คนแก่เออคนแก่มาคนมาตึงตา ตามึงเออ มาตึงกูทำตายแล้วคนแก่อันเราแปดสิบเดือน เด็กตามไอ้เรื่อยตัวนี้ติดกัดเด้อ ของเด็กชายรู้จักเนี่ย แกว่า แรงนัดเหล่าปีนี้ว่าโรราน้ำขึ้นเหรอ โรราน้ำเออ พ่อทำตายแกงตรงนั้นมึงทำเปลือกแกได้รถกูทำล้มเนื้อ ทำมาล้มเนื้อเออกูทำว่ากูมิ้นกูเกี้ยโอ้ ได้พ้นกันแล้วปั๊บ ตกลงก็ไม่เอาก็อ่าแล้วกัน แกงปลาด้แกงปลาด้ สอยอันนี้ล้มเนื้อแล้ววะ ของกูกี้เป็นมวนอยู่พอดีเลยจกโกรกอยู่ละปีได้กี้ตั้งเครื่องกี้ได้ปีแล้ว อ่าลูกมาอันโลกก้อยโลกไอ้โตโลกไอ้โตโยมันมันปั๊บเลยมาจ้าหนุ่ยว้าว้า ว้าว้าบายเออครับ ปีก็ ทำกับเพื่อตัวแกออกมาเป็นใบก็ยังแต่มันใบว่าแต่มันขี้ออกอีตายนั่น แรงทำไรก็เชื่อแล้ว ก็เชื่อแล้ว ก็ตายแล้วเจอเพื่อเดินตั้ง บวชจากได้เจ็ดปีทุ บวชเออคนไม่เบียกว่าอยู่วัด เราพูดเรานำคุณเดียวนายกอะ นำคุณเลยจินวัด อยู่วัดจนจินนี่ เลยตายแล้วนี่ลูกกูแต่ว่าไม่ปลื้มใจตอนแล้ว ไม่ใช่มันหลงน่ะเริ่มอ้าว ตึกข้างอัก ดอนจริงกับผมเนี่ยว่าแต่กับกูกับแม่กูกับมันเก๊กวัว จอยไปเก๊กจอยวัวยามึงอะ แม่พร้อมมึงไหนกับแม่กูแกเก๊กอ้าว ก็ผมไม่กลัวบาปบาปเตือรุ่นน้อง ผมรุ่นน้องมึงเออ นายรุ่นน้องเพื่อไม่รุ่นน้องเพื่อกูตุ่มนุ่มตั้งนานแต่แกยังดูอยู่เลย <laughs> มาเก้งตายพลนะ ไอ้ประจาน กูเตียนเตียนเจอไหมเตียนเจอไปได้ประจาน อันพอมาแต่ประจานกูตาย <laughs> กูตุ่มตั้งนานแต่แกยังกินอยู่เลยหนุ่มแม่ เฮ้ยแม่มันทำไรบ้างเนี่ยไก่กอง รู้จักทำงานดูเมียตู้ไก่ดีไก่หมดแล้วเหลือแต่ตู้เย็นเนี่ย ตัวละตัดไก่แล้ว กูใจเจอรถไหนสักกันเราพุทธจัดปรีด